สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนายช่างไม้ไทยประดิษฐ์ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องอุปกรณ์ของเกษตรกร ที่ชาวเขาเรียกว่าของชาวบ้านนอก เราใช้งานกันสมัย เมื่อไม่นานมานี้เอง สมัยนี้เขาจะพยายามจะเลิกใช้กันแต่มีบางคนยังใช้อยู่ แต่ว่าส่วนที่ผมเอามาแนะนำเนี่ย คือเป็นของเกษตรกรที่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นผมก็ยังเคยใช้อยู่ พวกเคียวพวกจอบพวก มีดพวกอะไรอ่ะ ที่มันหัก อย่างสมมติเคียวอ่ะเคียวส่วนมากที่เจอสมมติเคียวเกี่ยวข้าวกับเคียว ไอ้ที่เขามัด กับไม้ไผ่แล้วก็เกี่ยวมะพร้าวส่วนมาก ไอ้สองแบบนี้จะหักบ่อยสังเกตดูแต่ว่ามีดที่มันหักนั่นคือว่าเหล็กมันแกร่งว่าเราก็ใช้แรงมากเกินไปมันก็จะหัก แต่เราสามารถเอามาดัดแปลงได้ อย่างเช่นเคียวอ่ะ เคียวเรามาดัดแปลงเป็นมีด ก็ได้เป็นมีดพกแบบว่ามีด เข้าป่าเข้าดงเก็บผักเก็บ กุ้งหอยปูปลาตามป่าตามดงตามคูน้ำได้เป็นมีดสั้นๆเล็กๆขนาดเนี้ย เหมือนอย่างตัวนี้เคียวอ่ะที่เคียวสั้น เคียวที่มันหักครึ่งหนึ่งอ่ะมันหักแล้วอ่ะผมก็เลยเอามาแต่งให้เป็นปลายแหลมแต่ยังไม่ได้ใส่ด้ามไม้ก็คืออย่างเงี้ยเราจะเอาใช้อย่างนี้ก็ได้เนี่ย นี่คือเคียวครับเคียวที่หักแล้วมาแต่งปลายแหลมแล้วก็ทำคม อย่างเงี้ยเราก็พกไปใช้งานได้ ปกติเลยโดยถ้าเกิดเราไม่อยากตกถ้าเราไม่อยากดัดแปลงมันมาก คือถ้าคนที่ทำไม่เป็นอ่ะ ทำไม่เป็นก็เอาเคียวเนี่ยไปให้คนที่ทำเป็นตัดแต่งรับคมก็พกเข้าป่าเข้าดงได้ใช้งานได้ปอกผลไม้ได้ปอก คือสามารถตัดกิ่งตัดอะไรได้พวก ตามป่าตามดงมันจะมีพวกยอดผัก อะไรผักติ้วผักหวาน ผักอะไรเยอะแยะที่คนเขาไปเด็ดกันอ่ะ เราก็ไม่ต้องใช้มีดใหญ่เราก็ใช้มีดขนาดนี้เพราะปกติแล้วเหล็กที่ทำเคียวค่อนข้างจะแข็งและก็คมดีด้วย ถ้าเกิดเราไม่อยากให้ไม่ถ้าเราเกิดเราทำไม่เป็นอ่ะคือให้คนอื่นทำน่ะก็ตัดแต่งแค่เนี้ย ก็สามารถพกพาไปทำงานได้เลย ก็ป่าเข้าดงไปหา หน่อไม้ไปหาผักติ้วผักหวานผักอะไรที่อยู่ตามป่าตามดงไปหาเก็บผลไม้ตามป่าตามดงก็ได้ ตัดเถาวัลย์ได้ ก็คือเคียวที่แบบ หักแล้วมันใช้งานไม่ได้เราก็มาแปลงเป็น ทำเป็นมีด เหน็บเล็กๆเนี่ยแบบทำแบบเดิมๆที่ว่าหักแล้วมาแต่งนิดหน่อยก็ใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าอยากให้สวย เราก็ต้องตัดแต่งอย่างนี้ตัดแต่งทำด้ามเนี่ย แต่ถ้าเราทำเป็นนะก็ใช้ทำด้ามเล็กๆขนาดนี้ถ้าเท่าพอจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึง วิธีตัดทำก็คือเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะ ร่องรอย ร่องรอยที่ผมขีดให้ดูนะคือตัดออกให้เหลือแค่เหลือเนี่ย เอาด้ามออกก็จะเหลือเนี่ยตัดตามเนี่ย เนี่ยครับตัดตามเนี่ย เราตัดตรงๆมาอย่างนี้ได้ ต้องมาตัดอย่างเงี้ย เพื่อที่จะใส่ด้ามถ้าคนก็อยากทำให้มันสวยใส่ด้ามให้มันสวย เคียวที่หักเอามาเป็นประโยชน์ใช้งานได้อีกนาน ดีกว่าหักแล้วเราไม่มาทำไม่มาดัดแปลงทำประโยชน์มันก็จะไม่มีค่าอะไรเลยมันเหมือนเศษเหล็กอันหนึ่ง ที่หักแล้วส่วนมากหักแล้ว ทุกคนก็จะมองว่าเป็นเศษเหล็ก ไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเรามาดัดแปลงได้ก็ยังใช้งานได้เป็น10 ปี ตัวนี้ที่ผมเขียนให้ดูเพราะมันมีตัวหนึ่งที่ผมทำไปแล้ว ที่ทำมาแล้วใส่ด้ามใส่ฝัก เหมือนกัน อันนี้ครับเนี่ย ตัวฝักมันเนี่ย ก็จากเศษไม้เรือใช้ ไม้โครงอ่ะ ไม้โครงที่สั้นๆเห็นไหมก็ประมาณนี้ประมาณแค่12 เซนนะ เศษไม้โครงที่เหลือใช้ ส่วนตัวนี้ก็ ถ้าเป็นช่างไม้น่าจะรู้นะ ว่าเอามาจากไหน ก็จากตลับเมตรที่มันพังแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ เป็นไม้เศษไม้สักสั้นๆเล็กๆที่เป็นเศษ ที่มันเอาไปใช้งาน เขาตัดทิ้งแล้วส่วนตัวนี้เป็นเหล็กก็ถูกเป็นเหล็กที่เขาเอาทิ้งมาเหมือนกัน คือเป็นเหล็กเดินสายไฟที่มันสั้นๆคือพูดง่ายมีแต่ของแบบว่าเป็นเศษหมดเลย เอามาปะติดปะต่อใช้งานได้ ด้ามนี้คือทำจากไม้โครง เศษไม้โครง ไม้สักเศษเหลือจากไม้โครงหนาอันนี้ก็เป็น เหล็กปล้องที่ เหล็กเดินสายไฟมาตัดสายทำเป็นด้าม เนี่ย ที่ผมทำสายด้ามเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าอย่างเงี้ยจะดูสวยกว่าตัวแรกจะดูสวยกว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้แบบว่าตัวนี้แต่แบบธรรมดาบ้านๆที่เขา ถ้าเกิดทำไม่เป็นอ่ะก็แค่ตัดให้แค่ทำให้มันเป็นแหลมทำให้มีแหลมแล้วมีคมก็ใช้งานได้แต่ถ้าคนชอบประดิษฐ์ประดอยชอบความสวยงามหน่อยก็แต่งเติมแบบนี้ คมนะครับไม่ใช่ไม่คมนะ มองไปจะเหมือนมีดหมอดีๆนี่เองนะครับ นี่เป็นมีดที่ทำจากเคียว บ้านนอกที่ใช้เกี่ยวข้าวเคียวที่มันหัก เราก็มาแต่งมาเติม รอยใส่ฝัก แค่นี้ก็ใช้งานได้จริงอะ เข้าป่าเข้าดงตัดพวก อะไรนะเข้าสวนเข้านาเข้าไร่ ใช้งานแบบเบาๆได้สบายๆเข้าป่าเข้าดง วันนี้ผมมาแนะนำแค่นี้แหละครับเพราะว่า เศษวัสดุเหลือใช้ ของชาวบ้านนอก ที่บางคนก็จะมองข้ามแต่ไม่ใช่บางคนละส่วนมากเลยจะมองข้ามว่ามันไม่มีค่า ถ้ามันแตกหักขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเศษเหล็กทันทีอ่ะไปชั่งกิโลขายได้ไม่กี่บาทหรอก ถ้าเรามาดัดแปลงอย่างเงี้ยนะ ใช้งานได้เป็น10 ปีถ้าไม่หายซะก่อนเชื่อผมเถอะ ภูมิปัญญาแบบชาวบ้านที่เรามีอ่ะบางทีเราก็ต้องใช้ เราคิดได้เราทำเลยเราใช้งานได้นี่อย่างผมเนี่ยก็เอามาจากบ้านเนี่ยที่เคียวมันหัก ผมก็ เอามาทำเป็นมีดพกทุกวันนี้ผมก็พกติดตัวตลอด เวลาเข้าสวนเข้าเนี่ย เก็บผักแถวเนี้ย ก็ใช้มีดเนี่ยตัดชะอมได้ตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งไม้เล็กๆได้สบายๆเพราะมันคม วันนี้ผมมาแนะนำเสนอแค่นี้แหละครับ อย่า ให้ช่วยกันดูช่วยกันติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วย
น้ำส้ม
ว่าผมมาแนะนำการทำสิ่งประดิษฐ์ที่ว่าของที่เหลือใช้
นี่ตั้งข้าวหอยด้วย
ของเหลือใช้ที่มันที่ถูกมองข้ามว่า มันไม่มีประโยชน์คือว่าอย่างอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรนะถ้ามันแตกหักขึ้นมาอะไรแล้วแต่ก็จะถือว่าเป็นเศษเหล็กหมดแต่ถ้าคน คิดเป็นคิดออกได้ก็เอามาทำแบบผมนี่แหละใช้งานได้จริง มีประโยชน์ แล้วก็ทำขายได้ด้วยนะอย่างเนี้ย ผมว่าขายอยู่ประมาณ100อย่างต่ำสุดนะ ถ้าขายว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อ เพราะงาน handmade งานไอเดียที่เราคิดขึ้นมามันไม่ได้คิดขึ้นมาง่ายๆแล้วคิดขึ้นมาทำมาได้แล้วใช้งานได้จริงไม่ใช่ไปทำใช้งานจริงไม่ได้ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะมาสร้างสรรค์ผลงานไปเรื่อยๆตามที่ผมคิดได้ เพราะผมก็เป็นคนชอบคิดชอบเขียน พูดง่ายเหมือนชอบเป็นนักคิดแบบ ชอบคิดชอบเขียนอ่ะชอบประดิษฐ์ประดอย ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานผมด้วยนะครับ จะสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้รับชมได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆตามที่ผมคิดได้ ตามไอเดียของผมที่ผมมองเห็น วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ